คราวนี้คดีแพ่งเนี่ยตามหลักประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแพ่งเมื่อคดีใดนะคะที่กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีแล้วปรากฏว่าคู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะถึงแก่ความตายคำว่าคู่ความก็อาจจะหมายถึงโจทก์หรือจำเลยก็ได้นะคะเช่นยกตัวอย่างดาวเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องคดีอยู่คดีหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่ดาวจะนำมาพูดให้เพื่อนฟังเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีแล้ว ปรากฏว่าตอนที่กำลังดำเนินคดีอยู่นั้น ผู้ที่เป็นโจทก์หรือจำเลยเกิดอยู่ในสภาวะถึงแก่ความตายพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลย แล้วก็ถึงแก่ความตายในขณะที่คดีกำลังอยู่ในชั้นศาลนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วคดีมันจะเป็นไปยังไงต่อนะคะ วันนี้ดาวจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเดี๋ยวต้องขอให้เพื่อนเช่นเคยเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับต้นคลิปที่ดาวพูดถึงไว้ว่าถ้าเรากำลังอยู่ในระหว่างดำเนินคดีนะคะ และปรากฏว่าผู้ที่ดำเนินคดีนั้นได้ถึงแก่ความตายนะคะ มันก็จะมีกระบวนการที่มันแตกต่างกันออกไป วันนี้นะคะดาวจะพูดในส่วนของคดีแพ่งก่อนนะคะ คดีแพ่งก็คือคดีที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ แล้วก็เรื่องของคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกันระหว่างคู่สัญญา ยกตัวอย่างเช่น สัญญาเช่าซื้อ สัญญากู้ยืมอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสัญญาจำนองพวกนี้ถือเป็นคดีแพ่ง คราวนี้คดีแพ่งเนี่ยตามหลักประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแพ่งเมื่อคดีใดนะคะที่กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีแล้วปรากฏว่าคู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะถึงแก่ความตายคำว่าคู่ความก็อาจจะหมายถึงโจทก์หรือจำเลยก็ได้นะคะ เช่นยกตัวอย่างดาวเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องคดีอยู่คดีหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นคดีผิดสัญญาจ้างค่าทนายความอย่างนี้นะคะ ปรากฏว่าค่าทนายความคดีนั้นก็มีสักประมาณ 2 ล้านเราก็กำลังฟ้องอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะสืบพยานค่ะ ก็คือมีการสืบพยานว่าเขาจะต้องจ่ายเรา2 ล้านจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าอาจจะโชคร้ายนิดนึงนะคะ เกิดอาการสู่ขิตในเวลานั้น <laughs> พอพูดคำนี้แล้วก็มันเป็นคำวัยรุ่นนิดนึงนะคะ ขอหยิบของวัยรุ่นมาหน่อยละกันเนาะเดี๋ยวเขาจะว่าเราแก่ คราวนี้เราก็เกิดอาการอาจจะหัวใจวายเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งโดยหลักแล้วนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแพ่งก็จะเปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้ที่เป็นทายาทค่ะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นบุตรสาวชายหรือสามี ซึ่งคำว่าสามีนี้มันจะต้องวงเล็บด้วยคำว่าชอบคำว่าชอบก็คือต้องมีการจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็คืออาจจะเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายยื่นคำร้องขอเข้ามาในคดี ซึ่งให้เหตุผลว่าดาวเนี่ยนะคะ ได้ตุยเย่ไปแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นทายาทโดยธรรมก็สามารถยื่นคำร้องเข้ามาในคดีนั้น เพื่อขอที่จะเป็นตัวแทนของ ดาวได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือกรณีที่ศาลอาจจะมีคำสั่งถ้ามีคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องขอนะคะ เช่น อาจจะเป็นฝ่ายจำเลยก็ได้ค่ะร้องขอว่าเนื่องจากดาวได้ถึงแก่ความตายแล้วหรืออย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เรียกทายาทเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือหลักการเลย ซึ่งโดยปกติเขาก็จะไม่ขอหรอกนะคะ เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าถ้ามันไม่มีใครเข้ามาเลยเนี่ยนะคะ คดีนี้จะถูกจำหน่ายออกจากสารระบบความของศาลนั่นก็คือคดีที่ดาวกำลังฟ้องจะเอาเงิน2ล้านนี้ก็จะกลายเป็นว่าแทนที่จะได้เงิน2ล้านก็จะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นโดยหลักแล้วอะจำเลยเขาก็จะไม่ขอหรอกถ้าเขาถูกฟ้องอะนะคะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราเองที่เป็นโจทก์หรือเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียหรือเป็นทายาทต้องขอเข้ามานะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแพ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวก็จะจบลงเพียงเรื่องของคดีแพ่งนะคะ แต่ในคลิปหน้านะคะ ดาวจะมาพูดถึงว่า แล้วถ้าเป็นกรณีที่ดำเนินคดีในคดีอาญาล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปคลิปหน้า คลิปนี้ดาวก็ต้องขอให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว สนใจอยากจะรู้ข้อกฎหมายเบื้องต้นสามารถทักมาที่เพจได้นะคะ แล้วก็ขอฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือ Modern Law Academy นะคะ เพื่อนๆ ไปกดติดตามให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่าง หรือแม้กระทั่งว่าโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง เพื่อที่จะขอนัดเวลาปรึกษาดาวได้นะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ